โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมอยู่กับผมในช่อง AGZENGame กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม Ark Mobile กันอีกครั้งนะครับผม <laughs> ก็คลิปในวันนี้ครับผม ก็ผมจะพาเจ้าสามเขาครับผมสามเขานี่ผมไม่ได้ขี่มานานแล้วนะจับมาไม่ได้ขี่เลยครับผมปกติขี่แต่ raptor ครับผม raptor กะ โลมาเนาะ แล้วก็เจ้าเทราดอนคลิปที่แล้วผมก็เพิ่งจับมานะก็เพิ่งได้ขี่อะไร <laughs> แต่ว่าเจ้าสามเขานี่โอ้โหจับมานานแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ขี่เลย วันนี้ผมจะพาเจ้าสามเขาไปเก็บเลเวลที่ป่าเรดวูดครับผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากผมคลิปนี้ก็ย้ำก่อนนะผมว่าคลิปนี้ไม่มีสาระแต่อย่างใดครับผม ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ ปกติช่องผมก็ไม่มีสาระอยู่แล้ว ยิ่งคลิปนี้ก็ไม่มีสาระเลยครับผมแต่ถ้าดูเพื่อความบันเทิงก็ดูได้นะผมโอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มคลิปกันเลยครับผม เจอ อ๋อนี่ผมของที่ผมพาไปก็ไม่มีอะไรมากนะ พาไปเล่นแล้วนี่ครับผมนี่ผมทำมาแล้วนะ นี่ กล้องส่องทางไกลครับผมนี่ มันสามารถส่องค่าสลบได้ด้วยนะแล้วก็ส่องค่าสเต็กระยะไกลครับผมมันเหมาะมากครับผมสำหรับการจับสัตว์นะโอเค ไปเลยครับผม เดี๋ยว ดูก่อนว่าผมพาอะไรไปมั่งเนาะ ของพาไปผมก็จะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกครับผม ไม่ได้เตรียมไปไหนพาที่จริงอะผมไปตัวเปล่าก็ได้นะ พอดีว่าเจ้าสามเขาผมมันโหดอยู่แล้วอะครับ <laughs> นี่ดู raptor ตัวนี้นะไหนวิ่งมาแล้ว ไม่ควิด นี่เห็นปะ โหดแม่สามเขาของผม ธรรมดาที่ไหนอะครับน้อง <laughs> แล้วทำไมมุมกล้องมันสูงจังวะ โอเค โอ้โหไอ้นี่ก็เตี้ยเกินนะผมปรับเหมือนเดิมมาดีแล้วผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปที่ป่าเรดวูดเดี๋ยว ดูแผนที่แป๊บนึงครับผม นี่ป่าเรดวูดก็ผมยังไม่ได้เปิดแผนที่เลยนะก็เปิดแต่ข้างซ้ายมือครับผมก็ขวามือผมยังไม่ได้เปิดนะที่ผมไม่ได้เปิดก็เพราะว่า คือผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะเดี๋ยวไปสำรวจสดๆเลยผมย้ำว่าผมว่าคลิปนี้ไม่มีสาระแต่อย่างใดครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับ <laughs> ได้รู้ว่าผมไปบุกป่าเรดวูดแล้วสามเขาผมจะได้กี่เลเวลกันเฮ้ยเดี๋ยว เจ้าเล็บยาว เดี๋ยวบวกกับเจ้าเล็บยาวให้ดูก่อนละกันครับ นี่เห็นไหม เนี่ยความสามารถคือมันผลักไง คือมันโกงอ่ะ เอาง่ายๆ เนี่ยเห็นไหม เล็บยาวทำอะไรผมไม่ได้ครับ เนี่ย โอ้โห ไทรเซอร์ทอปผมโหดเกิน เอาไม่เข้ามาตีได้ละ เมื่อกี้แหลกนะ มันก็เลยเข้ามาตีได้ เวลาแหลกถึงมันไง มันจะทะลุไง แล้วมันเข้ามาตีได้ ไง เข้าไปนอนกับพื้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บหนังสัตว์ก่อนแป๊บนึงครับผม หนังสัตว์จำเป็นนะผม เจ็บ ได้เนื้อน่องด้วย แต่ไม่รู้มาทำอะไร เพราะว่าไม่ได้จับสัตว์เนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเรดวูดเลยแล้วกันนะผม โอเค แล้วเจอกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถึงมาเล่นที่เรียบร้อยแล้วผมนี่ เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูก่อนละกัน ถึงแล้วผมนี่ ถึงตรงนี้ครับผม ก็เห็นเขาบอกว่าเจ้า ในป่าเรดวูดอ่ะ มันยังไงอ่ะ บอกไม่ถูก มันวุ่นวาย มันจะแบบวุ่นวาย มันจะมีเจ้าเทเลเบิร์ดครับผม <laughs> เจ้าเทเลเบิร์ดครับผม <laughs> จะพูดเสียงรู้ทำเพื่ออะไรวะ <laughs> ทำไมมันมืดจังอ่ะ โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นแน่คนดู โอเค ปรับมีเดียมละกัน ค่อยสว่างขึ้นมาหน่อยนะ มันก็สวยก็จริงอ่ะ แต่มันแหลกไง แล้วมันมืดด้วย สวยมันแหลกไง โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ปรับมีเดียมแล้วกันเนาะ ในป่าเรดวูดคือมันมีไม้เยอะไงเนี่ย ต้นไม้โหสูงลิบครับผม ทำลายไม่ได้เลยนะไอ้ไม้พวกเนี้ย เอ้ย โอ้โห มาแล้วผม เทเลเบิร์ด เอ้ย ไอ้เทเลเบิร์ดมีสองตัว เอาก็มาดิครับ โอ้ว่าจะสำรวจข้างๆแล้วหน่อย แหมมันมาแล้ว ไม่เห็นไหมนี่มันเข้ามาไม่ได้เลย ยังเหลืออีกตัวนึง เทเลเบิร์ด เทเลเบิร์ดเหรอ แหมนกกระจอกเทศเอ้ย <laughs> โอ้ ก็มาดิครับ เฮ้ย ผมเจอไอ้กระปุกนี้ครับผม ผมต้องเข้าไปเอามันนะ เพื่อจะทำให้เลเวลคูณ2ครับผม นี่ โอ้โห พาราเซอร์ครับผม แหม พาราเซอร์ดาเทเรียมไหม หวานถูกหรือเปล่า เฮ้ย level up ว่ะ อัพเลเวลสักหน่อยแล้วกัน เจ็บ อัพเลือด อัพเลือด เฮ้ย ทำไมมันมาตีเรา เอ้ย มันไม่ได้มาตี แต่เราต้องไปตีมันนะผม นี่ โอ้โห แต่มาตีเราได้เพราะมันตัวใหญ่นะ ก็มาดิครับ ต้องรีบใช้คุ้มนะ อุตส่าห์ไปเก็บมาแล้วผม เก็บไอ้ X X p e r Note นะ เก็บแล้วเราจะได้แบบเลเวลคูณ2นะ แต่มันมีเวลาจำกัดนะผมต้องรีบใช้นะ โอ้มันหนีแล้วอ่ะ ตามทันไหมเนี่ย เอ้ย ห้ามหนี ฉันต้องฆ่าเจ้า จึ๊บ มันติดต่อไม้ทุกคน โอ้โห ลอยไปบนฟ้าเลย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย มาตรงนี้ทำไมเนี่ย แหม่ เอ้ย เจอเทเลเบิร์ดแล้วครับผม เอ้ย ตอนนี้ผมมีเสียงรถเข้านะ ก็ไม่รู้เข้าในโซมือถือหรือเปล่า ถ้าเข้าก็ต้องขออภัยด้วย นี่มาแล้ว2ตัวเทเลเบิร์ด มาดิครับเทเลเบิร์ด โอ้โห แม่ เอ้ย แล้วทำไมมันไม่ค่อยวุ่นวายเลยวะ ไหนเขาบอกว่าวุ่นวายวะ ตอนผมเล่นโหมด easy มันวุ่นวายยามมาก โคตรวุ่นวายเลยอะ แล้วทำไมตอนนี้ คือผมต้องการมาเก็บเลเวล แต่มันไม่วุ่นวายอะ คืออะไรวะ หรือว่าผมต้องเข้าไปลึกๆวะ เกี่ยวด้วย เกี่ยวปะวะ เอ้ย ต้องเอาหมีหน่อยละ หมีเหรอ ยืน หมีนี่ก็น่าจับเหมือนกันเนาะ มันสวยดีไง แล้วก็มันน่ารักด้วยนะหมีเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาจับผม เดี๋ยวผมมีคอนเทนต์ว่า ผมจะจับทุกตัวในเกม ark นะ แต่ค่อยมาจับแล้วกัน ไม่รีบนะ ไม่รีบ ช่องผมก็ไปเรื่อยๆครับผม ไปทีละนิดนะ ไม่รีบ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เอ็กเพลโนจะหมดแล้ว ทำไมไม่เจอตัวอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เจอแล้วผมคาโน่นะ พุ่ง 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 ต้องพุ่งไป คลิปนี้มีแต่บวกครับผม เพราะว่ามาเก็บเลเวลพุ่ง
お前はもう死んでいる。何？
ปัง ก็มาดิครับ นี่คาโน่ คาโน่ โอ้โห level up level up ไงล่ะ คาโน่ ไงล่ะ แม่ แล้วไม่มันเจอทีละตัววะ ผมงงจริงเลย คือผมอยากแบบ อยากบวกอะ <laughs> อัพความเร็วสักหน่อยแล้วกัน วิ่งช้ามากเลย เวลาวิ่งเนี่ยมันช้า แต่เวลาพุ่งมันก็เร็วแหละ แต่เวลาวิ่งแบบเนี้ยมันช้า เนี่ยเห็นไหม กว่าจะถึงอะ ข้อเสียมันก็แบบเนี้ย แต่ถ้าพุ่งมันก็ไปเร็วหน่อยนะ แต่ว่ามันต้องมีเวลาชาร์จไง อยากเจอเป็นฝูงอ่ะ เอ้ย เจอแล้วผม ฝูงเทเลเบิร์ดนะ เอาก็มาดิครับ เทเลเบิร์ด โอ้โห เลเวลน้อยเกิน โอ้โห ไม่มันเลย เอาก็มาดิครับ จึ๊บอุ้ยตัวนี้เลเวลเยอะว่ะ เฮ้ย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  สูสีสูสี <laughs> พูดมาได้สูสีเลือดไม่ลดเลย <laughs> เฮ้ยตัวนี้น่าจับมากเลยนะเนี่ยโอ้โหเลเวล240ตัวนี้ที่จริงอ่ะคือถ้า จะจับได้ผมนี่240อ่ะโอ้โห น่าจับมากเลยครับผมแต่วันนี้มาบวกนะไม่ได้มาจับครับผม ไง เออ <laughs> เดี๋ยวดูแผนที่นะ เจ็บโอเคไปตรงนู้นนะผมเดี๋ยวไปเปิดแผนที่หน่อยแล้วกัน ถ้าไม่เจอตัวอะไรเลยผมไปเปิดแผนที่แล้วกันเนาะ วันนี้มาบวกแท้ๆไม่เจอตัวอะไรเลย เอ้ยคาโน่ครับผม แหมยืนหัวโดอยู่ครับผมแหมมีเขาเหมือนกันแต่พี่เขาใหญ่กว่าน้อง คาโน่คาโน่ คาโน่ที่ว่าน่ารักคือคักเล่นเอ้ยแม่งไอ้มดเวนผมไม่ค่อยชอบมดเลยว่ะ รำคาญนะผม เนี่ย นี่มันจะฆ่าง่ายก็เถอะมันรำคาญจริงอะมันบินแบบโอ้บินโบยไปโบยมาเฮ้ยเลเวลผมอัพว่ะ เอ้ยเลเวลผมอัพโอเค อัพก่อนละกัน เดี๋ยวอัพอะไรดีอะ อัพ stamina เอ้ยอัพน้ำหนักดีกว่าทุกคน ให้เก็บของนี่เยอะๆเนาะ โอเคไปต่อครับผม ทำไมไม่เจอเลยอะอยากบวกครับเอ้ยยูนิคอร์นเอ้ยไม่ใช่ โอ้นึกว่ายูนิคอร์นโอ้ที่แท้ก็ม้าลายแม่ ม้าลาย นึกว่าเจอยูนิคอร์นนะผมแต่ถึงเจอไปก็จับไม่ได้หรอก ถึงเจอไปก็จับไม่ได้เสียดายครับผม เพราะว่าไม่มี kibble ไงล่ะนี่คาโน่ตัวสีดำนี่สีสวยนะ ผมชอบนะสัตว์ที่มันตัวสีดำอ่ะเอ้ย แหมเทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ด เอาไม่ใช่เทเลเบิร์ดนี่หว่า ไอตัวนี้มันไอนู้อ้าวหูแบต โอ้มันแจ้งเตือนมาแล้วเหลือ20โอ้พระเจ้าจอร์จ ผมอัดตอนแบตเหลือน้อยเลยต้องขออภัยด้วยนะผม จึ๊บจึ๊บ ตอนแรกผมนึกว่าเทเลเบิร์ดไงตัวนั้นนะผมไม่ใช่นะลิงครับผมนี่หูคาโน่คาโน่ เลเวล50ครับผมไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอ้ยแล้วมันติดอะไร เฮ้ยมันติดไอ้ดาวรีคูลัสว่ะ ชื่อนั้นปะวะ เอ้ยไอ้แรปเตอร์แก ไล่ใครแกไล่มาลายเหรอแรปเตอร์ เอ้ยผมมันไม่สนใจผมเลยอ่ะ เฮ้ยตัวผมมันไม่ได้ล่องหนนะเฮ้ยมันไม่สนใจผมได้ไง คือสงสัยมันคงจะกลัวอำนาจผมอะครับ <laughs> เออ มันจะกลัวอำนาจ เอ้ย ไอแมงนี่มันบินมาอีกแล้ว โอ้โห เนี่ยผม เอ้ย ผมไม่ชอบไอแมงนี้เลย ผมเผลอไปตีมันไง คือมันตียากเห็นไหม คือมันบินอยู่เหนือหัวผมอะ แล้วผมจะตีมันยังไงอะ เออ เนี่ยผมตีไม่โดน ผมไม่ชอบเลย เอ้ย ไอ้นกเวน เฮ้ย โอ้โห บินอยู่นั่นแหละ เออ ตายที โอ้โห ขออภัยที่มีคำหยาบนะ แม่ไม่ชอบผมตัวนี้ ไม่ชอบส่วนตัวนะ ตียากอะ รำคาญนะผม <laughs> เออ ขออภัยที่มีคำหยาบเลยนะ ปกติผมไม่ค่อยชอบพูดคำหยาบเวลาอัดคลิปนะ เออ คือผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวครับผม คือว่ามันตียากไง มันแบบ โอ้โห วุ่นวายครับผม <laughs> โอเค ไป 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 เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะผม โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามกันด้วย ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างนี้นี่เองครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามได้เลยครับผม แล้วก็ ผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะ ก็นั่นแหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ ปี ฮ่าฮ่า ไงๆ บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว โอเค ไปแล้วครับผม ไป